สวัสดีครับกับกับพบกับเมฆอีกทีนะครับผมกับเพจมิตซูเหนือเมฆนะครับผมวันนี้มามาเจอกับ คันอีกคันหนึ่งนะครับ Xpander สีขาวนะครับคันนี้อยู่ที่ราคา เก้าแสนห้าพัน บาทนะครับ คันนี้เป็นลูกค้ามาไกลจากสระบุรีเลยนะครับคันนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าคันนี้มีอะไรมาบ้างเหมือนเดิมนะครับอย่างแรกเลยนะครับ ทุกครั้งที่เมฆจะแถมให้อยู่แล้วนะครับตัวนี้หนังสือนะครับ Xpander นะครับตัวสีดำตัวนี้นะครับตอนนี้ลูกค้าเป็นคนให้เลือกเลยนะครับว่าต้องการเป็นแบบไหนให้เข้ากับธีมรถโดยส่วนตัวของผมเองอ่ะผมจะชอบเป็นแนวขาวดำอยู่แล้วนะครับก็เลยเลือกเป็นตัวหนังสือสีดำนะครับสีดำเงาตัวนี้นะครับติดด้านหน้าให้เห็นเด่นชัดตรงนี้นะครับ ต่อมา อ่าสเกิร์ตตัวนี้ครับเป็นสเกิร์ตจากยี่ห้อไรเดอร์นะครับตัวนี้นะครับเป็นดำตัดแดงเหมือนกันนะครับเพิ่มความสปอร์ตให้แก่ตัวรถนะครับผม มาแล้วมาดูกันด้านข้างต่อมาดีกว่านะครับ ตัวไรเดอร์เองนะครับมาถึงด้านข้างก็จะใช้ดำตัดแดงเหมือนทางด้านหน้าเหมือนกันนะครับเพื่อเพิ่มเส้นสายให้ของตัวรถให้ค่อนข้างเด่นชัดนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับการที่เพิ่มเส้นสายของตัวรถขึ้นมาก็ทำให้รถดูมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้พอมาดูด้านบนบ้างนะครับสำหรับตัวนี้นะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับตัวนี้ผม บอกอยู่ทุกครั้งนะครับสครับเพจอ๋อขอโทษครับอันนี้เบ้ามือจับนะครับเบ้ามือจับตัวนี้เป็นสีดำด้านนะครับออกสปอร์ตนะครับลูกค้าอันนี้ลูกค้าก็ชอบมาเหมือนกันเพราะลูกค้าชอบที่ให้รถนะครับ ไม่ดูหวือหวามากเกินไปนะครับแฝงความสปอร์ตตัวนี้ไว้นะครับเบ้ามือจับตัวนี้ก็เรียกว่าป้องกันรอย นิ้วที่จะเกิดขึ้นจากการที่โดนเล็บข่วนได้นะครับ ถัดมาด้านบนนะครับนี่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นคิ้วกันสาดนะครับตัวนี้อย่างที่ผมเคยบอกทุกครั้งนะครับเราให้งานอย่างดีนะครับเป็นงานเกรดพรีเมียมนะครับแข็งแรงทนทานนะครับไม่ เรียกว่าไม่งอกแงกนะฮะตัวนี้ อ่าแล้วต่อมาตัวนี้นะครับฟิล์มนะครับตัวนี้เป็นฟิล์มของอเมริกายี่ห้อ American Auto นะครับตัวนี้รับประกันแปดปีนะครับคันนี้ติดด้านหน้าห้าสิบข้างๆหกสิบนะครับเพื่อว่า คันลูกค้าเองไม่อยากให้ได้ฟิล์มที่ว่าเรียกว่ามืดมากกลัวว่าตอนกลางคืนจะขับลำบากนะครับแต่บอกว่าจริงๆแล้วตัวเซรามิกเองนะครับ เรียกว่าเข้มนอกชัดข้างในนะครับขับง่ายแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมามาดูด้านหลังกันต่อละกันนะครับสำหรับด้านหลังของตัวนี้นะครับ ลูกค้าเลือกนะครับจะเป็น ท่อแบบ ทรงกลมนะครับสี่ สี่อันนะครับเป็นแบบนี้ท่อเองสามารถเลือกได้นะครับไม่ว่าเป็นทรงกลมหรือทรงเหลี่ยมก็ตามนะครับพร้อมกับด้านล่างที่จะมีตัวนี้เรียกว่าเป็นสะท้อนแสงนะครับผมเรียกว่าตอนจอดกลางคืนนะครับเวลารถวิ่งมาไกลๆก็จะเห็นสะท้อนแสงของเรานี้เรียกว่าเพิ่มความปลอดภัยของตัวรถให้ด้วยนะครับสำหรับตรงนี้นะมาต่อมาเรามาดูด้านข้างกันต่อมานอกจาก ที่จะมีเรื่องของชุดแต่งรอบคันแล้วก็ตัวเบ้ามือจับหรือว่าด้านข้างที่เราบอกกันไปแล้วนะครับเราจะมีอ่าเปิดมาตรงนี้นะครับจะมีพรม วี ไอ พี นะครับอันนี้เราเป็นพรมที่ให้เรียกว่าให้ทางคันเลยนะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นแบบสีแดงเลดไวน์นะครับกับออกได้สีทองนะครับเพิ่มความหรูหราให้แก่ตัวรถขึ้นมานะครับผมแล้วก็มี scuff plate สองชั้นนะครับสำหรับ เรียกว่าตัวนี้ไว้กันรอยได้อย่างดีนะครับเพราะว่าโดยคนส่วนใหญ่นะครับ บางที่จะให้เป็นแค่ scuff plate ชั้นเดียวนะครับคนส่วนใหญ่จะชอบเตะบริเวณบริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับพอเตะตัวปุ๊บก็พอเปิดมาเห็นก็จะปวดใจนะครับสำหรับคนรักรถสำหรับตัวนี้นะครับ มา ครับ ส่วนด้านหน้านะครับนอกจากที่จะมีพรมหรือว่า scuff plate ให้แล้วนะครับเรายังมีตัวกล้องหน้าด้วยนะครับกล้องหน้าจะติดอยู่บริเวณกระจกด้านฝั่งนู้นนะครับ สังเกตได้เลยเราจะติดกล้องให้อยู่บริเวณหลังกระจกเพื่อว่าจะไม่เกะกะสายตาของคนขับนะครับผม นะครับส่วนนี้ก็ อันนี้มาเป็น หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผมมอบให้กับทางลูกค้านะครับและนอกจากนี้เรายังมีของเรื่องของการ ปลดล็อกมาแล้วด้วยนะครับสำหรับปลดล็อกเก้าอย่างให้ลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นตัวจอดรถปลดล็อกให้เองอัตโนมัติเวลาเปิดรถก็มีเสียงเปิดให้นะครับซึ่งโดยปกติแล้วตัวรถเองอ่ะเวลาเราเปิดเปิดตัวรถขึ้นมามันจะมีแค่ไฟกระพริบขึ้นมาแต่ตัวนี้เวลาเปิดปุ๊บมันจะดังปิ๊บปิ๊บขึ้นมาให้ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็เลยเรียกว่า ฟังก์ชันนี้มันช่วยให้เราว่าอ่าเรารถถูกเปิดหรือปิดหรือเปล่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ ส่วนอื่นๆก็มีสุดท้ายอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับตัวนี้ ไฟหน้า แอล อี ดี ที่ผมจะ ส่วนใหญ่ผมจะอัปเกรดให้ลูกค้าทุกคันอยู่แล้วนอกจากลูกค้า ไม่อยากได้เองนะครับอันนี้แต่ผมจะเปิดให้เพราะว่าเนื่องจากว่าไฟนะครับไฟหน้านะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี ข้อดีคืออะไรนะครับของตัวนี้นะครับเราเรียกว่าเป็นงานเกรดพรีเมียมแล้วกันเนาะตัวนี้จะไม่แยงตาคนขับรถคนอื่นๆนะครับผมเวลาขับไปที่ไหนก็ตามนะครับจะไม่โดนใครบอกว่าส่งไฟสูงขึ้นมาใส่เราเขาแล้วก็ ไฟก็สว่างด้วยนะครับเวลาขับยามค่ำคืนเพิ่มความปลอดภัยแก่ตัวเราเองด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ อ่าแล้วมีอีกสิ่งอย่างหนึ่งที่ผมจะให้ดูก็คืออ่าตัวของตัว Skirt Rider เองนะครับจะมี Daytime มาให้ข้างล่างด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเรียกว่าสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้ก็วันนี้ก็ เรามารีวิวกับแบบสั้นๆละกันเนาะสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วผมก็ไปส่งลูกค้าแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ
Yeah, when I feel like dying, I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my